โตโยต้า Harrier นะครับ ติดชุดตะขอลากเรือลากเจ็ตสกีลาก bigbike นะครับ ใช้กับรถบ้านได้ rack จักรยานได้หมดนะครับลากได้ทุกอย่างนะครับ ตัวชุดตะขอลากนะครับ เป็นหัวบอล50 มิลนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ เป็นหัวบอล50 มิล นี่นะครับหัวบอล50 มิลนะครับ มาตรฐานนะครับ ตัว ball mount นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับ เวลาไม่ใช้งานนะครับ จะได้ไม่ยื่นออกนอกตัวรถเหลือแค่เท่านี้เองนะครับ มีชุดปลั๊กไฟนะครับ7 pin นะครับ ติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟผ่าหมากติดหมดนะครับ ชุดยึดชัสซีนะครับ ซ่อนอยู่ข้างใต้นะครับ ซ่อนอยู่ข้างใต้นะครับ งานเรียบร้อยนะครับ มีชุดตาบเกลียวนะครับ ด้านล่างนะครับ กัน ball mount คอนนะครับ มีสปริงกันคายนะครับ ตัวนี้นะครับ กันหัวบอลหมุนนะครับ ตัวนี้นะครับ โตโยต้า Harrier นะครับ ติดชุดตะขอลากเรือลากเจ็ตสกีลาก bigbike นะครับ มาตรฐานนะครับ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม Toyota Harrier นะครับ ขอบคุณครับ